ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
ผมว่าผมมีโรคประจำตัวอยู่อีกหนึ่งโรค แล้วโรคนี้นี่ รักษาไม่หาย ต้องเป็นไปชั่วชีวิต คือโรค อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่เป็นนะครับ ไม่เหมือนผมตอนเด็กๆนี่ผมว่าอาการนี้ผมเพิ่งมาเป็นเมื่อโตแล้ว เพราะจำได้ว่าตอนเด็กๆญาติผู้ใหญ่ แม่ผมนั่นแหละชอบพูดว่าโอ้ยฮัสซันมัน จับตั้งบนกระดานแผ่นเดียวมันก็ไม่ลุกไปไหนแล้ว หมายความว่า พื้นบ้านบ้านผมนะครับมันจะเป็นกระดานเป็นแผ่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 นเอามา เรียงกันเอาไว้ กระดานแผ่นหนึ่งก็อาจจะกว้างแค่ฟุตเดียวเองด้วยซ้ำ ถ้าจับผมไปนั่งแหมะตรงกระดานแผ่นไหนผมก็อยู่ตรงกระดานแผ่นนั้นแหละไม่ลุกไปไหน นี่แปลว่าเป็นคนนิ่งมากเลยตอนเด็ก แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมาเปลี่ยนนิสัยตอนไหน แต่รู้แต่ว่า หลายสิบปีมานี้ ผมมีอันจะแบบหงุดหงิดงุ่นง่านถ้าต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆโดยไม่ทำอะไร ดังนั้น ช่วงเวลา กักตัวกักบริเวณตัวเอง ของสถานการณ์ ไวรัสโคโรนาโรคโควิด -19 ยังระบาดอยู่นี่ อยู่บ้านผมก็เลยต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเลย สิ่งหนึ่งที่ทำคือรื้อ กล่องเก็บสมุดโน้ตต่างๆของผมมา ปัดฝุ่นเอามาทำความสะอาดราขึ้น ทำไปก็พลิกดูไป ผมไปเจอสมุดโน้ตเล่มหนึ่งผม มีบันทึกเป็นลายมือของคนอื่นเขียนชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย นะเอาไว้แค่นี้ก่อน <coughs> ผมก็รื้อหิ้งหนังสือด้วย หนังสือผมก็มีหลากหลายประเภทใช่ไหม หนังสือเกี่ยวกับวงการเพลงนั่นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยละเพราะว่าอาชีพผมมันอยู่เรื่องเพลง แล้วก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับ ป่าเขาลำเนาไพรเกี่ยวกับนกเกี่ยวกับธรรมชาติอุทยานแห่งชาตินี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มใหญ่เพราะว่า ชอบซื้อมาอ่านบ้างเขาให้มาบ้าง ก็ไปเจอชุดหนึ่งเป็นชุดที่เขียนโดยคุณอำนวยอินทรักษ์ คุณอำนวยนี่เป็น เป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมที่2อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นข้าราชการกรมป่าไม้นะครับ เขียนโดยคุณอำนวย มีอยู่4เล่มหนึ่งในเล่มนั้นคือสัตว์ป่าน่าฉงน ไอ้ผมเป็นคนที่ ชอบไปเที่ยวเขาใหญ่บางปีไปได้ ทุกอาทิตย์อะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหนังสืออะไรเกี่ยวกับเขาใหญ่ผมก็ชอบเอามาอ่านเพราะว่าเราเคยอยู่ในพื้นที่ไงบางเรื่องบางเล่มที่เขาเขียนถึงตรงไหนเราก็โอ้เคยไปยืนอยู่ตรงนั้นเคยนอนตรงนี้เคยเห็นต้นนั้นเคยเห็นตัวนี้แบบที่เขาเขียนในหนังสือแล้วในหนังสือนี่มันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม มันก็ยิ่งทำให้แบบสนุกกับหนังสือเล่มนั้นๆอย่างมาก ผมก็เลยสนุกกับหนังสือสัตว์ป่าน่าฉงนของคุณอำนวยอินทรักษ์อย่างยิ่งเลยเพราะว่า เขาเขียนถึงเรื่องช้างอ้าวเราก็เคยเห็นช้างบนเขาใหญ่เขาเขียนเรื่องลำตะคองอ้าวเราก็เคยกางเต็นท์นอนลำตะคองเขาเขียนเรื่องชะตากรรมนกเงือกอ้าวเราก็เคยเห็นนกเงือกบนเขาใหญ่ใช่ไหม มันทำให้เราแบบเหมือนคุณดูหนังเกาหลีเรื่องแดจังกึมครับ พอดูเสร็จปั๊บคุณก็อยากไปเกาหลีแล้วใช่ไหมอยากไปเดินตามรอยว่าแดจังกึมเขาทำอาหารอยู่ที่วังไหนอะไรยังไง ทำนองเดียวกันแหละ ผมเคยเดินไปบนเส้นทางเดินป่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วเคยเห็นนกเงือกบินข้ามหัว แล้วพอมาอ่านเรื่องชะตากรรมของนกเงือกที่เขียนโดยคุณอำนวยอินทรักษ์มันก็ยิ่งอ่านสนุกแล้วก็หวนรำลึกถึงภาพที่เราได้มีประสบการณ์ตรงอยู่ด้วย กลับมาที่สมุดโน้ตผมปรากฏว่าสมุดโน้ตผมมีลายเซ็นของคุณอำนวยอินทรักษ์อยู่อะ แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวว่าให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยด้วย นั่นแปลว่าบางครั้งที่ผมขึ้นไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บางทีก็ไปนั่งพักบางทีก็ไปนั่งดื่มกาแฟบางทีก็ไปนั่งหาอะไรอ่านอยู่ ตามที่ทำการของเขาเนี่ยผมคงบังเอิญได้เจอกับคุณอำนวยและคงได้คุยกันนะครับแล้วก็เลยได้คงจะขอเบอร์โทรศัพท์อะไรกันไว้ <laughs> ผมก็เลยลองโทรกลับไปนะ 2-3 ครั้งปรากฏว่าไม่ติด คือติดแล้วมันก็หลุดติดแล้วมันก็หลุดผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ประเด็นคือผมจะขออนุญาตคุณอำนวยว่าบางครั้งเวลาผม ทำรายการวิทยุคนกรุงเก่าเล่าเรื่อง กฎข้อที่1ของความสุขออกทาง YouTube ช่องมาโนช พุฒตาล Official เนี่ย ผมก็จะขอเอาบางอย่างข้อมูลที่คุณอำนวยเขียนเอาไว้ <coughs> ในหนังสือเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าคุณอำนวยคงไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่าจุดประสงค์อันหนึ่งที่คุณอำนวยเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือต้องการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพราะฉะนั้นผมเอามาเล่าต่อมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ข้อมูลนะ ผมพยายามโทรไปแล้วครับแต่ไม่ติด <coughs> ก็เลย ขอใช้โอกาสทางรายการวิทยุนี่ขออีกทีหนึ่งด้วยก่อนแล้วกัน พอดี มันมีอยู่บทความหนึ่งครับ เป็นบทความที่คุณอำนวยเขียนเอาไว้เรื่องว่าแหล่งน้ำของสัตว์ป่าในหน้าแล้ง พอดีตอนนี้มันเป็นหน้าฝนอยู่ <coughs> ฝนเริ่มตกบ่อยๆขึ้นแต่หลังจากหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหนาวหนาวแล้วมันก็จะแล้งและหมู่นี้เราแล้งกันยาวๆนานด้วยก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าเอามาเล่าสู่กันฟังผมก็เลยอ่านเรื่องแหล่งน้ำของสัตว์ป่า ในหน้าแล้ง โดยคุณอำนวยเนี่ยอ่านเสร็จแล้วก็ทำให้ผมนึกไปถึงประสบการณ์จริงที่ผมเคยมีกับเรื่องการหาน้ำดื่มหาแหล่งน้ำขณะอยู่ในป่า ก็จะเล่าให้ฟังดังนี้ครับ
แสงดาวส่องสว่างทั้งคืน เส้นทางยังไกล ทั้งคืน จิ้งหรีดร้องดังไปไกลกว่า หมู่ดาว
เอาที่ผมอ่านก่อนนะ เรื่องแหล่งน้ำของสัตว์ป่าหน้าแล้งในหนังสือของสัตว์ป่าหน้าฉงนอำนวยอินทรักษ์เนี่ย บทนี้คุณอำนวยเขียนเล่าว่า แกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเปียก แล้วเพื่อนของแกนี่ก็ไปหาซื้อที่ดินแถวเขตวังน้ำเขียว ก็เป็นชายแดนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช่ไหม แล้ว คุณอำนวยก็ถามเพื่อนบอกว่า เฮ้ยดีแต่ว่า มันมีน้ำมีไฟเหรอ คำว่ามีน้ำมีไฟเหรอหมายถึง เรามนุษย์นะครับเวลาไปอยู่ที่ไหนทุกวันนี้เพื่อความสะดวกของชีวิตเราก็ อยากให้มันมีน้ำมีไฟคำว่าน้ำและไฟในที่นี้คือไฟฟ้ามาถึงมีเสาไฟฟ้ามีสายไฟฟ้า เดินไฟเข้าบ้านเรา มีน้ำมาถึง หมายความว่ามีการประปามีท่อประปาเข้ามาในบ้านเราเลย จะกินน้ำก็เปิดก๊อก กรองน้ำใส่โอ่งไว้นะครับแล้วเอาไปต้มหรือยังไงก็แล้วแต่น้ำก๊อกธรรมดาก็น่าจะดื่มได้ด้วยแหละ อยากอาบน้ำเข้าห้องน้ำเปิดก๊อกบิดสู้ไหลซักผ้าอะไรได้หมดนั่นคือมีน้ำมีไฟ แต่ บ้านป่าอย่างเงี้ยอย่าง ชายขอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คำถามคือมีน้ำมีไฟไหม หมายความไฟฟ้าถึงไหมประปาถึงไหม คำตอบของเพื่อน ของคุณอำนวยสนุกดีครับแกบอกมีพร้อม ทั้งน้ำทั้งไฟ แต่มาปีละครั้งว่ะ คุณอำนวยก็บอกเฮ้ยยังไงกันวะ คำตอบคือ ก็น้ำป่ากับไฟป่าไงล่ะ อันนี้คือสภาพความเป็นจริงของชีวิตชนบทที่การประปายังไปไม่ถึงไฟฟ้ายังไปไม่ถึงแต่ที่มาถึงปีละครั้งคือน้ำป่ากับไฟป่า ถ้าพูดถึงเรื่องไฟนะครับหมายถึงไฟฟ้านะอันนี้ไม่เอาละไม่เอาตลกไฟป่าน้ำป่าละ อันนี้มันไฟลุกผึบพับครับ กระแสไฟฟ้านี่ทุกวันนี้มันยังแก้ปัญหาได้นะเรื่องไฟฟ้าก็คือระบบ โซลาร์เซลล์ แต่น้ำสิครับ น้ำนี่มันไม่ได้แบบว่าส่องมาให้เราได้เป็นประจำ เหมือนดวงอาทิตย์ทุกเช้าทุกเย็นใช่ไหมครับทั้งเช้าจนเช้ายันเย็นใช่ไหมจะมาก็เฉพาะฤดูฝนเรามีโอ่งเก็บไว้มีอ่างเก็บไว้ หรือไม่ก็ต้องขุดบ่อเหมือนอย่างวิถีของอาจารย์ยักษ์ที่โคกหนองนา ถ้ามีที่ดินต้องทำโคกเพื่อสร้างบ้านไว้ข้างบนแล้วเกิดหลุมที่เราขุดดินเอาไว้ก็กลายเป็นหนองสำหรับเก็บน้ำแล้วก็มีที่ที่เหลือทำนาอันนั้นก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายกับการที่คนเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนจะไปใช้ระบบโมเดลเรียกว่าโคกหนองนา ถ้าแบบไปซื้อที่ดินแล้วปลูกบ้านแล้วน้ำไม่มีมาเนี่ยนั่นแหละเป็นปัญหา แต่คนยังแก้ปัญหาได้ แต่สัตว์ป่าล่ะ สัตว์ป่าอยู่ในป่า มีแหล่งน้ำของเขาแต่แหล่งน้ำก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดปี โดยเฉพาะฤดูแล้ง ยิ่งสัตว์ป่าบางชนิดนะครับอันนี้คุณอำนวยเขียนไว้ว่า เรื่องน้ำขาดหายไปในหน้าแล้งนี่ เป็นปัญหา ของสัตว์ป่าอย่างมาก เพราะว่าป่านี้นะเพราะว่าสัตว์ป่านอกจากต้องดื่มน้ำแล้ว สัตว์หลายชนิดยังชอบคลุกบ่อน้ำครับที่เป็นโคลนอะที่เราเรียกว่าปลักอะครับ ยิ่งกวางยิ่งกระทิงนี่ชอบคลุกปลักซะด้วยทั้งเพื่อคลายร้อนแล้วก็กันแมลงไต่ตอมดูดเลือด จึงน่าวิตกว่าถ้าหน้าแล้งนานๆโดยเฉพาะในภาวะโลกร้อนแล้งหนักๆอย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย สัตว์ป่าจะอยู่กันยังไง ไม่เครียดบ้าละห่ำน้ำลายฟูมปากกันบ้างหรือไงก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่อย่างช้างอย่างกระทิงอย่างเสือโคร่งเก้งกวางเลียงผาและหมาใน คุณอำนวยเขียนว่า แต่บางคนกลับเห็นว่าพวกสัตว์ใหญ่ไม่น่าห่วงนักเพราะว่ามันเดิน ได้ไกลไงเดินหาแหล่งน้ำได้ แต่พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยตัวเล็กจิ๋วนี่สิครับมันเดินได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ แต่บางคนกลับบอกว่าเฮ้ยสัตว์น้อยสิไม่น่าห่วง เพราะพวกสัตว์เล็กอย่างชะนีลิงกระรอกกระเล็นก็คงกินน้ำขังตามโพรงไม้ หรือแม้แต่กินยอดไม้อ่อนๆน่ะ ในยอดไม้มันก็มีน้ำอยู่ใช่ไหมครับก็พอชุ่มคอแก้กระหายได้ หรืออย่างเม่นเนี่ยกินพืชมีหัวก็ได้น้ำจากหัวพืชพออยู่ได้ และอีกอย่างพวกสัตว์ตัวน้อยๆเหล่านี้ก็คงจะปรับตัวใช้น้ำแบบพอเพียงได้แล้วเพราะว่าเจอหน้าแล้งมาทุกปีนี่นา แต่สัตว์ใหญ่ ร่างยักษ์ลำบากยากเข็ญแน่ ไม่ต้องสงสัยครับว่าความทุกข์ยากของมันจะเป็นขนาดไหน ยิ่งช้างยิ่งกระทิงนี่ผมขำตรงเนี้ย <coughs> คุณอำนวยเขียนว่ายิ่งช้างยิ่งกระทิงนี่ไม่เยี่ยวเหลืองฉุนกึกตลบอบอวนป่าดงก็ให้มันรู้ไป <laughs> นึกถึงตัวเองไงครับ เวลา โดยปกติมนุษย์เรานี่วันวันหนึ่งเราต้องกินน้ำ แล้วต่อขนาดร่างกายคนเรานะครับก็อยู่ระหว่างลิตรถึง2ลิตรแหละ ระหว่าง8แก้วถึง12แก้วน้ำนะครับ แต่บางวันแบบ อย่างเช่นผมเนี่ย ทำภารกิจอะไรต่างๆเพลินทำงานเพลินเดินทางเพลิน ลืมดื่มน้ำดื่มน้ำน้อยเกินไป พอเข้าห้องน้ำนี่รู้สึกได้เลยครับฉี่เราจะสีเหลืองเข้มแล้วก็เหม็นฉุนมากเลย <laughs> เลยคำที่นักเขียนท่านนี้บอกว่าโอ้ถ้าหน้าแล้งช้างกระทิงไม่มีน้ำดื่มนี่คงเยี่ยวเหลืองฉุนกึกตลบอบอวนไปทั้งป่า คุณนึกสิครับ ช้างป่านี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันต้องดื่มน้ำวันละประมาณ200ลิตรนะครับ200ลิตรนึกออกไหมขนาดไหนนึกถึงถังน้ำมัน ที่เป็นทรงกระบอกใหญ่ๆอะที่มีลักษณะเป็นลอนๆด้วยที่เขา มีอยู่ตามปั๊มน้ำมันอะ เขาเรียกถัง200ลิตรนั่นแหละมันเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดหน้าแล้งน้ำไม่พอดื่ม ครับผม นี่ก็คือเป็นข้อมูลที่มีมาจากหนังสือ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์ตรงของผมเกี่ยวกับการ เดินป่าหาน้ำดื่มกันบ้างละ
เดินอยู่บนยอดเขา ถามหายอดเขา เดินอยู่บนยอดเขา ถามหาทางแสนไกล จิ้งหรีดร้องดังไปไกลกว่า หมู่ดาว
ปีนั้นดูเหมือนจะเป็นปีพุทธศักราช 2534 ปี 2534 ผม เลือกที่จะไป เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง กับรุ่นน้อง ซึ่งเป็นนักดูนก ชื่อเอลุงโลดจุกมงคล เอเขาเคยเข้าไปห้วยขาแข้ง อยู่หลายครั้ง และเขาก็เคยไปที่ หน่วยวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ ซึ่งลึกเข้าไปจากที่ทำการ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีกประมาณสัก 15-16 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ได้นัด เจ้าหน้าที่ลูกจ้างของ เขานางรำคือ ลุงกาหลง ลุงกาหลงนี่เป็นชายร่างเล็กๆอดีตเป็นนายพราน เชี่ยวชาญพื้นที่ป่าห้วยขาแข้งป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมาก ลุงกาหลงก็รออยู่ที่เขานางรำ เราจะเดินป่าดูนกกัน ไปค้างแรมในป่ากัน ก็ไปถึง เขานางรำน่าจะ สายๆแล้วล่ะพอเราออกจากกรุงเทพตั้งแต่ ตี 3มั้งครับ จากตี 3จากกรุงเทพไปแวะอุทัยธานีถึงอุทัยธานีสักประมาณตี 5รอสว่างหน่อยนึงก็ซื้อกับข้าวกับปลาในตลาดสด แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปลานสักจากลานสักก็เป็นทางดินและ ไปจนถึง ทางเข้า จากปากทางเข้าไปจนถึงตัวที่ทำการเขตอีก13กิโลก็เป็นทางออฟโรดและ เป็นหนองเป็นโคลนเป็นลม พอขออนุญาตทำหนังสือไว้แล้วนะครับพอแจ้งยื่นหนังสืออะไรก็ผ่านเข้าไปได้ จากที่ทำการก็มุ่งหน้าต่อไปเขานางรำไปถึงเขานางรำน่าจะสายๆมากแล้ว ก็ทำอาหารกับข้าวกับปลากินกันที่โรงอาหารของสถานีวิจัยสัตว์ป่า แต่หัวหน้าเขานางรำตอนนั้นคือดร.ธีรพัฒน์ ภายหลังนี้ดร.ธีรพัฒน์กลายเป็นอธิบดีกรมป่าไม้นะครับปัจจุบันน่าจะเป็น ผู้ช่วยหรือ อะไรเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีอะไรสักอย่างนึงนะครับเป็นประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานราชการอย่างยิ่ง ชื่อเล่นชื่อคุณฝนแต่คุณฝนน่ะมีอยู่ แต่ลูกน้องคุณฝนลูกน้องคุณฝนก็เลยส่งให้เนี่ยลุงกาหลงเป็นคนนำทาง ลุงกาหลงบอกว่าคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ห้วยช้างตาย เพราะที่ห้วยช้างตาย เป็นแหล่งน้ำ การเดินป่าเนี่ยครับการจะพักแรมค้างแรมในป่าเนี่ย จุดหมายปลายทางสำคัญก็คือจะต้องเป็นแหล่งน้ำเพราะว่า จะได้มีน้ำกินน้ำใช้น้ำดื่ม <coughs> เพราะเราเดินป่านี่เราไม่สามารถ แบกน้ำไปเป็น 10-20 ลิตรได้ใช่ไหมครับ คนเราต้องกินน้ำวันละประมาณลิตรถึง2ลิตรอยู่แล้วยิ่งเดินป่าเนี่ยมันก็กระหายน้ำอยู่บ่อยๆเราเสียเหงื่อมากก็ต้องดื่มน้ำตลอด เราพกน้ำได้เฉพาะตอนออกจาก ที่ทำการอ่ะจากนั้นเราก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำในธรรมชาติละ ตรงบริเวณที่ชื่อว่าห้วยช้างตายนี่ ชื่อมันก็เท่มากอยู่แล้วนะครับห้วยช้างตาย ก็น่าจะมีประวัติความเป็นมาลุงการลงก็เล่าให้ฟังว่าน่าจะมีประวัติว่า ช้างป่ามันมักจะคือมันเป็นปริศนาครับ เวลาช้างป่าตายเนี่ย มันไปตายกันที่ไหน มันหอบสังขารไปที่ไหนกัน ถ้าในป่าเมืองไทยนี่ดูเหมือนก็จะเป็นปริศนาว่าไม่มีใครรู้นะ ว่าสุสานช้างอยู่ที่ไหน รู้กันอยู่แต่เฉพาะในบรรดาช้างด้วยกันเองเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นตรงห้วยช้างตายจึง มีบรรยากาศความรู้สึก ขรึมขลังอย่างยิ่งเพราะจากเรื่องเล่าว่า ช้างมันมาตายอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันไม่มีซากกระดูกอะไรให้เราเห็นนะ เราเดินป่าลัดเลาะไปตามเส้นทาง ลงไปในห้วยเดินข้ามห้วยบ้างเจอห้วยไหนแล้วก็กรอกน้ำใส่กระติกสำหรับดื่ม มันมี ขั้นตอนสำคัญในการดื่มน้ำในป่านะคุณ อยู่ๆเราเจอน้ำก็หายน้ำ เราลงไปก้มหน้าดื่มพรวดพลาดพรวดพลาดนี่ไม่ได้เลยนะ เราตายได้เราป่วยได้เพราะอะไรเพราะในน้ำมันมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆตัวเล็กตัวน้อยที่เรามองไม่เห็นไง ลุงกาหลงซึ่งเป็นพูดง่ายๆว่าคนป่า เชี่ยวชาญชำนาญมากก็ แนะนำเรา สิ่งแรก เราต้องรู้ก่อนว่าป่านั้นเนี่ยฝนตกมา บ่อยหรือยัง เพราะว่าถ้าฝนแรกเนี่ย สมมติผ่านหน้าแล้งมายาวนานใช่ไหมครับ ฝนแรกเนี่ยเวลาฝนมันตกลงมาน้ำที่มันไหลชะเนี่ยมันจะชะตะกอนชะสิ่งสกปรก ชะ ชีวิตเล็กชีวิตน้อยจุลินทรีย์ แบคทีเรียอะไรต่างๆไหลลงมาในลำห้วยหมด เพราะฉะนั้นในลำห้วยช่วงนั้นเนี่ย ถ้าฝนแรกๆเนี่ยนอกจากน้ำจะขุ่นแล้วก็ยังอุดมไปด้วย สิ่งมีชีวิตต่างๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆสิ่งชีวิตเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับผืนป่านะ มันก็จะเป็นสารอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คน ดังนั้นลุงแกก็แนะนำว่าเวลาจะดื่มน้ำในป่าเจอแหล่งน้ำเช่นลำห้วยเนี่ย เราต้องรู้ก่อน เราจะรู้ได้ยังไงอันนั้นก็ต้อง จากการออกปากถามละใช่ไหมครับ เราเข้าป่าไม่ใช่เราดูเข้าไปแล้วก็ต้องถามชาวบ้านก่อนถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่ามันไปได้ไหมคำแรกต้องถามมันไปได้หรือเปล่า บางเขตเป็นเขตหวงห้าม บางเขตอาจจะมีอันตรายที่เราไม่รู้ผมจะถามเลยว่าเข้าได้หรือเปล่า คำตอบว่าได้คำถามต่อมาผมคือ มีมาลาเรียไหม นี่เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ผมมักจะถามเพราะว่าผมมีประสบการณ์เป็นมาลาเรียมาแล้ว2 ครั้ง ถ้าชาวบ้านบอกว่าโอ้ยแถวนั้นมาลาเรียชุกชุมผมก็มักจะถอนตัว แต่ถ้าเขาบอกว่าโอ้ยไม่มีแล้วมาลาเรียหายไปจากแถวนี้นานแล้ว ก็อย่าเพิ่งวางใจ ก็ยังต้องป้องกันตัวสวมใส่เสื้อผ้า อย่าให้ยุงก้นป่องกัดอะพูดง่ายๆอย่าให้ยุงกัดอะก็จะปลอดภัยจากมาลาเรีย แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกหลายอย่างผมก็ถามมีโจรไหมยังเคยถามบ่อยเลย ยังเคยเจอ ชาวบ้านเขากวนใส่ผมเลย บอกไม่มี ผมว่าจริงเหรอพี่จะมีจริงได้ไงเราจะไม่มีได้ไงจะมีได้ไงเราโจรกับโจรนั่งอยู่นี่หมดแล้วอ่ะ <laughs> ผมถอยกรูดเลยอันนั้นแถว ป่าแถวจังหวัดชัยภูมิ ครับ ผมก็ถามละเอียดอะ และสิ่งที่เราควรจะถามคือ มีฝนนานยัง เราก็จะได้รู้ว่าโอ้ฝนตกมาหลาย หลายรอบแล้ว ลุงกาหลงแนะนำว่าเราควรจะดื่มน้ำได้ก็แต่เมื่อเป็นฝนที่4ฝนที่5ไปแล้ว ฝนที่1ที่2ที่3เนี่ย จะได้ให้มันชะล้างสิ่ง ที่ไม่เหมาะกับมนุษย์เนี่ยไหล ลงไปในลำห้วยแล้วก็ไหลต่อไปไปออกแหล่งน้ำที่อื่นแล้วก็ถูกสิ่งที่อื่นดูดซึมไปหมดแล้วน้ำก็จะสะอาด ประการต่อมา ถ้าเราเจอแหล่งน้ำนะครับ ลุงจะบอกว่าไม่ใช่เพราะกระหายว่าโดดพรวดลงไปก้มหน้าก้มตาดูดเอาปากดูดจาก น้ำโดยตรงในลำห้วยเลยไม่ได้ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทำแบบนี้ไม่ได้ แกบอกว่าคือในน้ำถึงแม้จะมองเห็นสิ่งมีชีวิตบางชนิดเช่นพยาธิบางชนิด ถ้าเราก้มลงดื่มโดยตรงเนี่ยมันเข้าทางจมูกเราได้เขาบอกแกบอกแบบนี้อันนี้จริงเท็จประการใดผมก็ไม่รู้แต่แกเล่าว่า ดูจากวัวจากควาย วัวควายที่มันก้มหน้าลงดื่มน้ำโดยตรง จากลำห้วยลำธารเนี่ย หลายตัวมีปัญหาคือมีพยาธิ เข้าไปอยู่ในตัวมันผ่านไปทางจมูกเขาบอกแล้วพยาธิก็ไปโตในตัววัวควายจนต้นพยาธิตัวใหญ่มากเลยโอ้โหกว่าจะดึงออกมาจากจมูกควายจมูกวัวได้นี่ฟังดูแล้วสยองมากเพราะฉะนั้นวิธีคือ เราต้องเอามือวักน้ำซึ่งเราจะได้เห็นว่ามีอะไรอยู่ในมือเราหรือเปล่าหรือไม่ก็ใช้ใบไม้วักน้ำดื่ม แต่ผมเคยมีประสบการณ์เห็นด้วยสายตามาครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยไปที่ช่องเย็น กำแพงเพชรนะครับและจากช่องเย็นเนี่ย ผมกับทีม ป่าไม้เอารถลงไปถึงอีกจุดหนึ่งชื่อหุบกระทิง ห่างออกไปจากตัวช่องเย็นประมาณสัก8 กิโลเมตร9 กิโลเมตร แล้วตรงหุบกระทิงเนี่ยมีแหล่งน้ำอยู่ แล้วผมก็ไปเดินดูแหล่งน้ำมองเห็นด้วยตาเลยครับว่ามีสิ่งมีชีวิตเป็นเส้นๆว่ายน้ำยั้วเยี้ยเลย ผมเข้าใจว่านี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าพยาธิเข็ม นี่คือหรือเปล่าที่ลุงกาหลงสอนเตือนไว้ว่าอย่าดื่มน้ำโดยตรงโดยก้มหน้าลงดื่ม ต่อมาประการต่อมาคือ น้ำในลำห้วยเนี่ยถ้าริมตลิ่งน้ำมันก็จะไม่ค่อยไหลแกบอกให้เลือกตรงตำแหน่งที่น้ำมันไหลไหลเยอะๆเลยอะ ตรงนั้นก็น่าจะ ปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะครับดื่มน้ำในป่านะ 1ต้องเป็นฝนที่4ที่5แล้ว 2อย่าก้มหน้าดื่มโดยตรงใช้มือวักหรือใบไม้ตักหรือภาชนะตัก 3มองดูให้ดีก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า 4วักน้ำจากตำแหน่งที่น้ำไหลเยอะๆและมีข้อ พึงระวังอีกข้อหนึ่ง คือน้ำในลำห้วยเนี่ย เราต้องเลือกดื่มน้ำจากลำห้วยที่ เป็นลำห้วยบริสุทธิ์ในผืนป่า ที่แหล่งต้นน้ำไม่มีชาวไร่ชาวนาชาวบ้าน ทำการเกษตรอยู่ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะชาวไร่ชาวนาทุกวันนี้ใช้ยาฆ่าแมลง และยาฆ่าแมลงมันก็ไหลลงแหล่งน้ำและแหล่งน้ำมันก็ไหลจาก ไร่นาชาวบ้านเข้ามาในป่า ถ้าอย่างนั้นแหล่งน้ำแบบนั้นเราไม่สามารถใช้บริโภคได้เพราะมันจะมียาฆ่าแมลงอยู่ ดังนั้นแหล่งน้ำที่เราดื่มได้ในป่าก็จะต้องถามอีกแล้วล่ะครับว่า เป็นแหล่งน้ำที่มีต้นน้ำอยู่ในป่าหรือมีต้นน้ำอยู่ข้างนอกป่า เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยในผืนป่าเนี่ย มีแหล่งน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากการรบกวนของมนุษย์ ไม่ผ่านพื้นที่ทำการเกษตรน้อยมากนะ มีอยู่สายน้ำหนึ่งซึ่งฟังแล้วชื่นใจมากเขาบอกชื่อแม่น้ำสุริยะ แม่น้ำสุริยะนี่อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเขาบอกแม่น้ำสุริยะเป็นสายน้ำที่ บริสุทธิ์ที่สุดและในประเทศไทย แต่ในลำห้วยขาแข้งที่ผมไปกับลุงกาหลงมาก็ยังถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่บริสุทธิ์อยู่นะครับเพราะว่า มีการจัดการดูแล ระหว่างป่ากับที่ทำกินของชาวบ้านให้แยกออกจากกันอย่างชัดเจนมีป่า buffer zone คือป่ากันชนอะไรต่างๆแหมเสียดาย เวลาไม่น่าจะพอที่จะเล่าต่อคงต้องโอกาสต่อไปแล้วครับ
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ